สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับวิธีการให้ปุ๋ยต้นกระท่อมนะครับที่จะทำให้ต้นกระท่อมเนี่ยเจริญเติบโตดีเจริญเติบโตไวแตกยอดได้ไวนะครับเดี๋ยวไปชมได้ในคลิปนะครับวิธีการให้ปุ๋ยต้นกระท่อมนะครับเราสามารถที่จะให้ได้ทั้ง2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือการให้ปุ๋ยในทางดินนะครับซึ่งรากต้นกระท่อมเนี่ยจะเป็นตัวดึงสารอาหารดึงแร่ธาตุ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตขึ้นมาเลี้ยงลำต้นและใบนะครับเพื่อการเจริญเติบโตนะครับ วิธีที่2ก็คือการให้ปุ๋ยในทางใบนะครับซึ่งวิธีการให้ปุ๋ยในทางใบเนี่ยเราจะต้องใช้ปุ๋ยที่อยู่ในรูปของสารละลายนะครับหรือในรูปของปุ๋ยของเหลว ทำการฉีดพ่นสเปรย์ลงไปในใบนะครับวิธีการเนี่ย ต้นพืชจะสามารถนำแร่ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตไปใช้ได้ในทันทีนะครับซึ่งการใช้ปุ๋ยในรูปของเหลวเนี่ยวันนี้อยากจะมาแนะนำปุ๋ยน้ำคุณภาพสูงนะครับซึ่งเป็น ตัวที่ผสมกรดอะมิโนแล้วก็แร่ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นกระท่อมนะครับซึ่งออกแบบมาเฉพาะสำหรับพืชที่ใช้ใบนะครับมีทั้งกรดอะมิโนที่จำเป็นมีแร่ธาตุไนโตรเจนและโพแทสเซียมนะครับซึ่งแน่นอนครับมันจะช่วยทำให้ต้นกระท่อมเนี่ย เจริญเติบโตได้ไวขึ้นใบเขียวขึ้นใบหนาขึ้นแตกยอดไวขึ้นนะครับทำให้การเจริญเติบโตดีขึ้นแน่นอนครับสำหรับวิธีการใช้เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการใช้ปุ๋ยน้ำนะครับ วิธีการเราก็คือการเตรียมกระป๋องสเปรย์หรือ ถ้าพื้นที่ใหญ่หรือต้นเยอะนะครับต้นกระท่อมเยอะเราสามารถที่จะใช้ถังสเปรย์ขนาดใหญ่หรือใช้ผสมกับโดรนที่สามารถพ่นปุ๋ย ที่เยอะได้นะครับวิธีการก็คือการใช้ บิ๊กโปรเนี่ย10 ml นะครับ ก็นะครับอันนี้ผมเป็นการสาธิตเฉยๆนะครับก็อาจจะใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตามสัดส่วนต้นพืชนะครับอันนี้ประมาณ 10 ml ผสมใส่กับน้ำ2 ลิตรนะครับก็ถือว่าเข้มข้นนะครับ ผสมลงไปแล้วนะครับอันนี้เราผสม สารลดแรงตึงผิวลงไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการดูดซึม นะครับช่วยให้ปุ๋ยเนี่ยดูดซึมเข้าต้นหรือใบเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับจากนั้น ผสมเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ ปิดฝาแล้วก็ เขย่า ให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็ นำไปใช้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราผสมปุ๋ยน้ำนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็นำมาฉีดพ่นสเปรย์นะครับซึ่งช่วงเวลาในการฉีดพ่นก็ แนะนำให้เป็นช่วงที่มีแสงน้อยนะครับเป็นที่ช่วง ตอนเย็นนะครับซึ่งเป็นช่วงที่พืชสะสมอาหารไว้ สำหรับการไปสังเคราะห์แสงไปสังเคราะห์อาหารในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็เลือกช่วงเวลาก็มีส่วนสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้ต้นกระท่อมของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ สนใจ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นปุ๋ยออร์แกนิก เป็นปุ๋ยที่ เหมาะสำหรับต้นกระท่อมนะครับ สามารถติดต่อหรือ add ไลน์เข้ามาได้ใน ช่องทางติดต่อข้างล่างนี้นะครับ จะขึ้นไว้ในใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ